สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ ทุกทุกท่านนะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกับช่อง SabuySabuy_Channel นะครับวันนี้วันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาสองไม่ใช่สองสามทุ่มสี่สิบนะครับประมาณ นะครับวันนี้ก็ตามที่แจ้งไว้นะครับ ก็ว่างๆนะครับก็เลย มารีวิว มีด มีดมหาปราบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ จัดสร้างโดยอาจารย์ตุ๊กบางปะอินนะครับ เนี่ยครับ ชุดแรกจัดสร้าง น่าจะประมาณห้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่มหกร้อยนะครับแล้วก็จะมีแจกที่แจกกรรมการด้วยนะครับ ก็จะมีท่านที่ คนที่โชคดีนะครับ ได้มีดที่ เป็น ที่เอาไว้แจกกรรมการไปด้วยนะครับเพราะว่า มีดส่งไปซ้ำ มีดไม่ครบนะครับอาจารย์ตุ๊กเขาก็เลยต้องเอามีดที่แจกกรรมการ น่าจะประมาณสิบหายไปน่าจะหาหายไปสิบเก้าเล่มอาจารย์เขาก็จะมีมีดกรรมการ อยู่ในจำนวนประมาณสิบสองเล่มนะครับ ก็ดีใจกับท่านที่ได้ผู้ที่ได้ไปครอบครองนะครับ วันนี้ก็เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะครับวันนี้นะครับนอกจาก มีดหมอของหลวงพ่อพัดผมก็จะมีมีดหมอ ของอาจารย์ตุ๊กนะครับ พอดีว่าชอบนะครับ เพราะอาจารย์ตุ๊กอาอาจารย์แคท่านก็ รวบรวมมวลสารหลายอย่างนะครับถ้าเกิด ใครอยากรู้ว่ามวลสารมีอะไรบ้าง อ๋อขออภัยด้วยครับมีอะไรบ้างลองลองดูใน YouTube ของ อาจารย์ตุ๊กนะครับได้เลยนะครับมวลสารเยอะมากนะครับโอ้โห ของอาถรรพ์หลายอย่างนะครับแต่อาจารย์ท่านก็พีมวลเขาเรียกว่าอะไรนะขอพี มวลสารหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจเนาะก็คือ ขอก็ให้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมก็ได้มาแล้วนะครับหลังจากที่จองไปตั้งนานนะครับ ด้ามเนี่ยครับทำจากไม้ขนุนนะครับแต่ ฝักฝักนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีมันจะมีทั้งไม้ขนุนกับไม้สักนะครับไม่แน่ใจว่า อันเนี้ยเป็นไม้อะไรนะครับเดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์ เขาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นไม้สัก หรือว่าไม้ขนุนนะครับแต่เนี้ยตรงด้ามที่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะเป็นไม้ ขนุนนะครับผม อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นสองก็กำลังจัดสร้างอยู่นะครับจำนวนสี่จำนวนจองไปสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับแต่ตัดไปหนึ่งร้อยแปดเล่มจะเป็น อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นสามก็คือรุ่นแรกเป็นด้ามรุ่นสองนี่นะครับที่จัดสร้างตอนแรกจะเป็น ด้ามท้าวเวสเหมือนกันท้าวเวสสุวรรณนะครับ และอีกร้อยแปดเล่มจะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ รุ่นสองผมก็จองไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับเป็นท้าว เวสสุวรรณเหมือนกันก็จะต่างกัน ตรงรายละเอียดใบจะต่างกันตรงใบด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสันมีดนะครับอันนี้เราก็จะมารีวิวตรง รุ่นแรกก่อนละกันนะครับที่ได้มานะครับเพิ่งได้มาเมื่อวาน วันนี้ก็มารีวิวนะครับ ตรงนี้ครับทั้งด้ามแล้วก็ฝักนะครับ ก็จะมี ลงรักอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับลงรัก แต่ของผมจะสีออกด้านๆหน่อยเนาะ อ่ะลองให้รับชมเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โห เนี่ยครับอันนี้ก็แกะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ผมให้ดูชัดๆเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ไม้ออกเบาๆนะครับไม้เป็นไม้ขนุนนะไม่หนักโอ้ยโอ้โอ้โอ้ล้ม พอดีมารีวิวอยู่ ตรงข้างนอกนะครับตรงที่นั่งนะครับตรงโซฟาเนาะ นะครับ อันนี้จะเป็น ด้ามนะครับ ของผมนะครับหมายเลขหมายเลขจะรันอันนี้ให้ดูข้างๆนะครับ นี่นะครับหมายเลขจะอยู่ตรงนี้นะครับ หมายเลข สี่สิบเอ็ดนี่นะครับ นี่ครับต่อโค้ดหมายเลขอันนี้ อาจารย์ตุ๊กเขา ใช้เครื่องจานให้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โค้ดนะครับโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า อืมลวงแก้ว แป๊บนึงนะครับ นะครับเวลา ดึงใบมีดนะครับถ้าเกิดดึงอย่างเงี้ยอย่าไปจับอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้อย่าบาดมือนะครับหรือไม่งั้นอาจารย์ตุ๊กก็บอกว่าให้อย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยดึงแค่เนี้ยออกแล้วครับเนี่ย เนี่ยแค่นี้ครับบางคนชักไม่เป็นไปดึงอย่างเงี้ยครับโอ้โหบาดมือนะฮะขอบอกไปเลยนะครับอันตราย เพราะมีดอาจารย์ตุ๊กก็จะเปิดคมมาในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะครับแค่นี้ก็ออกแล้วไม่เห็นต้องดึงแรงเลยนะครับ มานี่ครับจะเป็นเหล็กลายนะครับ แล้วผมก็ได้สอบถาม อา อาจารย์ตุ๊กมาแล้วนะครับว่า นี่นะครับ อาจารย์เขาจะจาน จานจานที่ตรง ใบมีดนะครับเนี่ยครับตรง ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ จะจานว่าเวสะภุสะนะครับ ตอนแรกผมก็ดูในที่ ไลฟ์ของอาจารย์นะครับแล้วก็จำเอาก็กลัวจำผิดก็เลยทักไปถามอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็แจ้งมาแล้วครับอ่านว่าเวสะภุสะเป็น หัวใจท้าวเวสสุวรรณนะครับใช้การพูดผีปีศาจมนต์ดำนะครับเนี่ยครับอันนี้เป็น ข้อความยืนยันนะครับนี่ ของอาจารย์ตุ๊กนะครับ เนี่ยครับที่ผมถามเพราะว่าผมต้องการเอาชัวร์ๆเนาะเพราะว่าผมเคยดู ที่ในไลฟ์ของไลฟ์สดของอาจารย์นะครับ แต่ตอนนี้มันหาหาไม่เจอไปแล้ว <laughs> เนี่ยนะครับเนี่ยอาจารย์ตรงนี้เนี่ยครับเวสะพุสะ นี่นะครับ ใบมีดก็เป็นลายเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ สวยงามนะครับผมเนี่ยจะมีรอยน้ำมันนะครับน้ำมันยังติดมือผมอยู่หน่อยๆอยู่ แต่ผมก็เช็ดมีดบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับมีดลายมีดสวยนะครับเป็นเอกลักษณ์แต่ละด้ามแต่ละเล่มนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นมีดรุ่นแรกแล้วกันนะครับ ลายมีดสวยนะครับ นะครับ ด้ามตรงด้ามสันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเรียบๆแต่ถ้าเป็นรุ่นสองรุ่นสองจะเป็นสันจั่วนะครับแบบที่อาจารย์ตุ๊กเขาแจ้งแล้วก็จะเป็น ตรงตรงเขาเรียกว่าอะไร ตรงปอกนี้ครับ จะเป็นลายอีกนะครับแต่ยังไม่เห็นนะครับ อันนี้เป็นผมก็ชอบเรื่อง มีดหมอนะครับอาจารย์ตุ๊กเขาก็ โอ้โห จัดสร้างอย่างดีนะครับก็เลยเก็บไว้นะครับ มันหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ มีดก็จะเปิดคมมาในระดับหนึ่งนะครับ แต่เนี่ยแต่ว่าก็ถ้าเกิดไม่ดึกถือไม่ดีก็ ก็เข้าเข้าได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ย ก็คมมากนะครับ แต่ไม่ถึงกับคมมากนะครับแต่ว่าเปิดคมมาเนี่ยนะครับ นะครับ ข้อห้ามของอาจารย์ตุ๊กในการใช้มีดหมอมีอย่างเดียวคืออ่า ห้ามไปทำร้ายคนอื่นก่อนแค่นั้นเองครับไม่มีข้อห้ามอะไรเยอะเลย นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆเก็บไว้บูชากันเนาะ นะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมารีวิวรีวิวนะครับพระขันใหญ่ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ จะได้มีคลิป หน้าต่อๆไปนะครับเพราะว่าของผมส่วนใหญ่จะศึกษาและสะสม มีดหมอของหลวงพ่อพัดนะครับแต่ผมชอบนะครับของอาจารย์ตุ๊ก รอยังคิดอยู่เอ๊ะทำไมอาจารย์ตุ๊กไม่ทำมีดหมอพอออกมาปุ๊บ นั่นแหละครับ ผมก็เลยไป บูชาแบ่งบูชามาครับจองโหถ้าเกิดจองถ้าไม่ทันนี่ ยากมากเลยนะครับ ต้องกดให้ทันนะ ตอนนี้ก็ได้ครบมาเกือบหมดแล้วครับเหลือรุ่นสามเลยนะครับ โอเคฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ